ก่อนเคยสัญญา ว่าจะมีมีแค่เราตลอดไม่เคย นึกเลย โลกแห่งความจริงช่างร้ายกาจก่อนเคย เข้าใจ สุขในใจมันไม่มีวันจากไม่เคย คิดเลย โลกแห่งความจริงนั้นช่างประหลาด เธอจะเสียใจหรือเปล่าเธอเรา ไม่จะเหมือนเก่าเธอมอง มาแล้วมันว่างเปล่าเธอฉัน หายไป ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิใบ ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝน ได้ไหมเพียงลำพัง
สวัสดีค่ะ พวกเราเซลล์ Suzuki Rayong ออนทัวร์ตอนนี้เราอยู่ที่เขาชีจันทร์จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยเราเริ่มเดินทางจาก Suzuki Rayong จนถึงเขาชีจันทร์รวมระยะทางทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด กิโลค่ะ โดยอัตราการสิ้นเปลืองของรถ Celerio เฉลี่ยแล้ว ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลลิตรค่ะ รถ Celerio เราใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด หรือแก๊ส เก้าสิบห้า ได้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ว่ารถเล็กประหยัดน้ำมันขนาดนี้น่าใช้ขนาดไหน
Suzuki Celerio จี แอล ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท สำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้พิเศษสุดๆไปเลย ใช้เงินเพียง สี่พันแปดร้อย บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พรบ จดทะเบียน
เมื่อคุณได้สัมผัสภายในห้องโดยสารของ Suzuki Celerio คุณจะประหลาดใจกับห้องโดยสารที่กว้างสบาย ด้วยพื้นที่บริเวณเหนือศีรษะและพื้นที่วางขา ที่ให้คุณเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง พร้อมพื้นที่สัมภาระที่ใหญ่ขึ้นจัดวางสิ่งของได้ง่าย ทั้งยังสามารถพับเบาะหลังได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้หลากหลาย ตอบโจทย์ด้านประโยชน์ใช้สอยได้สมบูรณ์แบบ
คุณสมบัติและเงื่อนไขของไฟแนนซ์ หนึ่ง ลูกค้าอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง รายได้ เก้าพัน บาท รายได้ไม่ถึงสามารถกู้ร่วมได้ สาม อายุงาน สี่ เดือน หรือผ่านงาน สี่ อาชีพค้าขายมีหน้าร้านตรวจสอบได้ ห้า ติดแบ็คลิสต์สามารถซื้อได้ปิดบัญชีไม่ต่ำกว่า สอง ปี ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้คนค้ำหนึ่งคน ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทาง Suzuki Rayong ค่ะ จอง ยื่นเอกสาร อนุมัติ สัญญาผ่าน รับรถสวยๆ ไปใช้ได้เลยค่ะ ไปไหนกันรอด้วย
เอาพี่ตามาถ่ายผมก่อนดีมานี่มานี่เร็ว งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศภายในเขาชีจันทร์กันครับผม
โอเคครับ
เพราะไม่มีใครเก่งได้เกินกว่า
ร้อนก็ร้อน จะไม่หมดแล้ว
เธอจะเสียใจหรือเปล่าเธอเราไม่จะเหมือนเก่าเธอมองมาแล้วมันว่างเปล่าเธอฉันหายไปถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่าก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิใบก่อนท้องฟ้าจะสดใสเธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่าก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิใบก่อนท้องฟ้าจะสดใสเธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพังถ้าไม่มีฉันจะอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่าก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่าน ทุกใบไม้ต้องมีรวงโรยและผลิใบ ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่าน ทุกใบไม้ต้องมีรวงโรยและผลิใบ ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝน ได้ไหมเพียงลำพัง ถ้าไม่มีฉันจะอยู่ได้ไหม เพียงลำพัง